นั่นแหละ โอ้โหลูกนี้ ไม่ถึงหรอก ดี โอมโอ้โห ไอ้นี่ มีใครทักมาไม่แต่อ่านด้วยก็ได้
ตบพี่เขาว่าต้องเอาตีน
ดี
ขนานออกไปด้านหน้าแล้วก็
หนึ่งแต้ม
ตีน ตบตบพี่เขาหรือว่าบอกบอกพี่เขาว่าต้องเอาตีนที่ขนานออกไปด้านหน้าแล้วต้องลองตีนที่ขนานออกไปด้านหน้า
ตบพี่เขา
ที่ขนาน
อ๋อเท้านำเท้านำเท้าตามเหรอ
อืมก็ถูกแล้วไงน้องเขาทำทำตามก็ถูกแล้ว
น้องเขาฟังหรือเปล่า
น้องเขาฟังเหรอเอายังไม่ได้สังเกตไอ้ drop มาตี drop มาเลย ยกให้ถึง ไม่ถึงหรอก ดีสามแต้มเข้าใจยัง อ่าเขาฟังเข้าใจแบบ
เอาไปหนูไหม
แบบพี่ เขาหรือยัง ถ้าระยะไกลคือ drop ตีมาเลยมันถึงจะถึงนะ โอม ลายตรงอยู่ถ้าระยะใกล้อ่ะเน้น ระยะใกล้เน้นโดน โอเค เยี่ยม เต็มเต็มเหล็กเลยครับลูกนี้ ปิดเทอมยังวันพรุ่งนี้สอบวันสุดท้ายแล้วก็ปิดครับ นี่ครับแต่มาตั้งช่วยนะครับตำแต้ม ผมได้สามแต้มแล้วไอได้กี่แต้ม ไอได้สี่ ศูนย์อ่ะมีศูนย์สองคน เอาครับโอม โอมโอ้โห ไม่ใช่มือ shooting นะครับ แต่ตีโดนทุกลูก ฝั่งนู้นเท่าไหร่แล้วยิปซี่ ห้าสอง
ยังยังค่ะ
กัดไม่ต้องรีบกัดเดินดูหน่อย ผมแพ้เพราะสนามไม่เท่ากันไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับต้องปรับ ผมระยะสุดท้ายอือ สามระยะติดเลยโอม
คนนี้มัน
อ้าวโอม นี่ครับต้องให้โอมสอนแต้มแล้วเนี่ย
พอเลย
เพราะว่าเขาตีโดนสามระยะไงแต้ม เฉพาะลูกตีแต่ลูกวางแต้มสอนโอม สลับกัน อ้าวคนต่อไป
นี่ไงได้คลิปอะ
แล้วแต่
ได้แล้วสามระยะติดโอม
เยี่ยงฉันเลย
แล้วส่งให้โอม
มันจะมาเป็นคู่แข่งหนูละ
เอาครับ ต่อไปครูบอกแล้วระยะแรกเน้นโดน นั่นแหละ อืม ลอยไม่พอ จะได้สักแต้มไหมเนี่ยเขาฟ้างวันนี้ ข้าวฟ่าง อืม ไม่ได้แต้มนะพ่อไม่ข้ามดีแล้ว ยกแบบเดิมมาเลยระยะสุดท้ายยกให้ถึงวง อ่ามา เฮ้ยระวังมันหักเก็บไว้เออ กรรมการ ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย อ้าวไม่เป็นไรข้าวฟ่าง เอาใหม่รอฐานสามใหม่ โรงเรียนเทศบาลสัง ไอ้นี่ ตียังไม่ได้แต้มนะฐานนี้ ไอ้ได้สี่แต้มอยู่ใช่ไหม
เป้าหมายคือ
เป้าหมายคือตีโดน สวัสดีครับ คุณ พิติชยาสวัสดีครับผม อ้าวซ้อมแต้มเป้าหมายคือตีโดนลอยๆมา ขอต่อเลยขอต่อแต้มเลยนะ มือ Shooting คืนนี้เสร็จนะขอนะ ถ้าไม่เสร็จพรุ่งนี้ ปั่นให้เสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้ครูเขานัด เอาก้าวไปไหนอ่ะ เอา ไม่ได้ไม่ได้แต้ม อ๋อก้าวมันเพิ่งมาใช่ คอสฝากมาแล้วใช่ไหม คอสออกคอส
ไว้แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่เขาเขาตีสี่ระยะเลยเหมือนเมื่อวานอ่ะ ใส่ชุดนักเรียนยังไม่ปิดยังครับยังครับพรุ่งนี้สอบวันสุดท้ายครับ
ว่าอะไร
ครูเป็นคนจังหวัดอะไรจังหวัดชลบุรี
ใครเรียน
ครู เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์แต่ทำงานจังหวัดชลบุรี แต้มเอาใหม่ระยะสองเอาใหม่ไป
ถามมันเนี่ย
ลอยลอยมาแต้มลอยลอยเข้ากลุ่มมาเลยก็ได้แต้มเข้ากลุ่มมาเลย สวัสดีครับ นั่นแหละ อือ เข้ากลุ่มมาก็โอเคแล้วต่อไปขอให้เข้ากลุ่มอ่ะ ลอยมาดิลอยมาต้องผ่านลูกสองมา โค้งเป็นเส้นลุ้งอ่ะ ต่อไประยะสาม มีแข่งที่ไหนไหมมีครับ แข่งที่ สระแก้วครับ ลอยมา โอเค ลอยลอยลอยน้ำหนักถึงแล้วเหลือ เหลือแค่ ลายไม่ตรง ขอเตรียมต่อไปนะ
เก้า เก้า
แต้ม อืมน้ำหนักถึงตลอดเลยแต่มันยกเว้นลาย อ่าต่อไป คอนมา เดี๋ยวโอมจะเป็นกรรมการให้หมด เอาโอมครับมาด้วยครับวันนี้ โอมลอยลอยมาหน่อยลอยมาเลยไม่ลอยให้ตรงกลุ่มทั้งสองลูกเลย ลายตรงแล้วลายเราตรงแล้ว เสือเนมเอ่อซ้อมเล่นอยู่ข้างครับเพราะเสือเนมไม่ได้แข่ง shooting ด้วย จะขอเฉพาะคนที่เล่น shooting จะได้ไม่นาน อ่าโอมลอยๆมาโอม ยกให้มีน้ำหนักหน่อยมือเราอ่ะ อยู่จังหวัดชลบุรีครับ คนต่อไปใคร เอาไม่มาก็รอก่อน อืมนิดเดียวโอม ต่อไปเขาฟังฐานที่แก่นนะ ต่อไปฐานที่แก่นนะไอ
สามสามเลย
เอาฐานสาม เอาตีลูกกลางยังไม่ตีเหรอ
อันนี้ฐานสองอยู่เลย
อะไร
อะไรฐานสอง
อันนี้มันของฐานสี่
อันนี้มันฐานสี่
แล้วฐานสองอ่ะ
ฐานสองตียกข้ามแก่นครับ
ไม่ใช่เหรอ
โอ้เล่นมาต้องเยอะโอม
เอาใหม่ เอาใหม่
ฐานแรกลูกเดียวฐานสองยกข้ามแก่น
เอาฐานตีฐานตีตีฐานสี่ให้จบ ครูเข้าใจว่าเราตั้งมาจนถึงป่านนี้แล้ว
เมื่อวานหนูนับไปทัน
มันรัดมา
ข้างสาม
เล่นมาต้องเยอะแล้วโอม ขอบคุณคุณทิติชาครับอือเอา ไปตั้ง ฐานสองข้ามแก่นฐานสามลูกกลาง
หนึ่งลูกเดี่ยวสองข้ามแก่นสามลูกกลางสี่ยกข้ามลูก
อืม
ห้า
เพราะว่าครูก็ครูก็คอยซ้อมอยู่ไงครูเลยไม่ได้ครูเข้าใจว่ามัน
แก่น
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ
ตั้งฐานสองใหม่ ตั้งฐานสองใหม่ ยกข้ามแก่นไอโอแม่งรัดฐาน แม่งไปฐานสี่เลย ฐานหนึ่งมาฐานสี่เลย
อยากจบเลยว่ะ
อ่ะ
ยันนะที่เดินไปจิบกันก็ได้เลยแม่ตีแล้ว
<laughs>
ไอ้ฟ้าเหลืองานเยอะไหมฟ้า เหลืองานเยอะไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูถามครูก้าวเลยนะ มันมีช่วงสอบเสร็จมันมันมีเวลาเหลือแล้วพากันทำอะไร
ตามมา
ผมไปเล่นกับคนโตได้เงินเก้าสิบบาทโอ้เก้าสิบบาทเก่งครับไปเล่นกับคนโตได้เงินเก้าสิบบาท เอาใหม่ก้าวเอาใหม่ เตรียมความพร้อมหน่อยลูกก็ตัวเองก็เตรียมมาหน่อย เจอ่ะเจ อ่าต่อไปคอร์สครับ คอร์สลายตรงนะระยะแรกลายลายตรงตลอดเลยแล้วข้ามหัวตลอดเลย ระยะแรกเราเน้น เน้นเอาเอาแต้มหน่อย
เหยียบบงเหยียบบง เหยียบบงเหยียบบง แรกที่
รองเท้ารองเท้า ถ้าเขาไม่เหยียบเขายืนยืนได้เหรอ คอสแหลมไปปกติคอสไม่ค่อยแหลมนะแต่ก่อน แต่ก่อนลูกไม่ค่อยแหลมนะ
ยอมปลุกก่อน
โรงเรียนยังไม่ปิดครับ ผมดูไลฟ์สดครูนานแล้วขอบคุณนะครับ
ใครเอาลูกเล็กไปแรกดิ
ก็สวัสดีคนดูทั้งหกร้อยกว่าท่านนะครับ ใครเข้ามาใหม่แล้วฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
ผมทำงานอยู่ผมจะรู้ไหม
ออสอืมโอเค
ไม่ติด
ติดในวงไหมอ่ะ
ห้าแต้ม
อยู่ในวง
อยู่ในวงนะโอ้โหห้าแต้มคอส คะแนนห้าแต้มแรกใช่ไหม
เออแต้มแรกตียกข้ามหัวเลย
ได้สามเหรอ อ๋อได้หนึ่ง โอเคคอสเป็นหกแต้มแล้วครับลูกเมื่อกี้สวยงาม เมื่อก่อนไม่มีอุปกรณ์ผมเอาไม้ไผ่มาตอกหลักแล้วซ้อมอืมเมื่อก่อนทำทุกวิธีทางครับ ขอให้เราขนขวายซ้อมตั้งใจซ้อมก็ถือว่าโอเคแล้วครับจะเป็นอุปกรณ์ไม้ไผ่หรือเป็นผ้ายางอะไรก็ถือว่าดี อ่าต่อไป แต้มเหรอ ทำแต้มได้แต้มยัง เอออายก่อนใช่อายก่อน อ่ะอายมา โอม เป็นภาระหน่อยนะโอม
รับสมัครบัดดี้
เขาฟังเป็น buddy อายก็ได้เดี๋ยวโอมเป็นกรรมการพออายตีมาเราก็จับแล้วก็โยนไปคืน วางลูกตัวเองไว้ก่อน เดี๋ยวอุปกรณ์เยอะๆเด็กๆน่าจะเก่งทั้งนั้นครับผมค่อยๆพัฒนาครับ อายตรงๆมาเลยเล็งแก่นมา ใจเย็นใจเย็น เอาให้ตรงๆแก่นเลยอายไม่ต้องหลบ อัด ไม่ต้องโยนติดครูบอกว่าโยนลูกหนึ่งแล้วออกจากวงแล้วก็ค่อยมาโยนใหม่ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องโยนติดต่อกัน หมดแล้วใช่ไหมแต้มมา โรงเรียนยังไม่ก็ยังเล่นไม่เป็นหรอกครับแต่เริ่มจากวางก่อนเนาะลำแรก วางก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่หรอกโอเคแต้มอย่างน้อยเป้าหมายโดน ไหมแบบนี้แหละโอเค อย่างน้อยเป้าหมายมันโดนดีกว่ามันแบบไม่โดนกลุ่มเลย ฝึกเริ่มจากวางก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆฝึกลูกตี วางก็มีการ half แล้วก็มี drop ให้ได้ครับ half แล้วก็มี drop ให้ได้ครับ มันไม่ตรงนะอม ลูกมันต้องอยู่กลางแก่นน่ะ แก่นก็ต้องอยู่ต้องกลางช่องพอดีนะ กลางขอบด้วย จริงแก่นต้องขยับมาฝั่งนี้หน่อย เอาครับฐานสามครับ เขาฟังใจเย็นๆ ก้าวมาเป็น buddy ให้เขาฟังหน่อย อือแค่โยนลูกให้ไปให้เขาฟังคืน เขาฟังโอเคแล้วตีโอเคแล้ว ยกเว้นลาย เป็น buddy คือเก็บลูกเดี๋ยวเวลา เวลาเราตีเดี๋ยวเขาให้มาเป็นคืน ฟัง อืม
มันจะเหนื่อยลำบากไม่ทัน
ได้ไหมโดนหนึ่งแต้มไหม ได้หนึ่งแต้มนะลูกแบบนี้ โอมต้องต้องเหยียบพื้นก่อนข้างหน้า เออเอาใส่ก่อนอ่ะ จริงๆมันต้องปรับก่อน มันต้องปรับรอบๆก่อน โอเค
ผมเริ่มผมรู้สึกว่ามันเริ่มยุบลงไป
มันมันดินมันกระจายออกไงที่นั่นเป็นไงครับขอดูหน่อย นั่นแหละ โอ้โหลูกนี้มาแล้วครับห้าแต้ม ตีสลับสีบอกแล้วสักมันต้องทำได้ แต้มอย่า
ยิ้มแฉ่งเลย
อย่าให้น้องทำให้ดูเดี๋ยวพี่ทำให้ดูหน่อยแต้ม
หนูไม่รู้
ตอนนี้หนูรู้แล้วนะ
พลังพลังหนูไม่รู้
มาแล้วครับตีติดครับ เหมือนเดิม ไม่ต้องรีบ ยกเปิดมือสูงๆมา นั่นแหละ เปิดมือไม่ลักษณะเราโยนตรงนี้ใช่ไหมข้าวฟ่างก็ต้องเปิดมือประมาณนี้ดิ ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วตีติดได้ห้าแต้มแล้ว ต่อไปเก้ามา ต่อไปข้าวฟ่างเป็นให้เก้าคืนเป็น buddy ให้เก้าคืนดีแล้วมีคะแนนติด ใช่ดีแล้วมีคะแนนติดมือแล้ว ต่อไปข้าวฟ่างเป็นให้เก้าคืนเป็น buddy ให้เก้าคืนดีแล้วมีคะแนนติด ใช่ดีแล้วมีคะแนนติดมือแล้ว ไม่ได้ศูนย์แล้วเวลาไปแข่งต้องแบบนี้นะข้าวฟ่าง ติดมือแล้ว ไม่ได้ศูนย์แล้วเวลาไปแข่งต้องแบบนี้นะข้าวฟ่าง ขอบคุณคุณเซฟนะครับ โอมคอยตีฐานตีแก่นเอาก็ได้โอม โอมแม่นแล้วโอมมีช็อตแล้วเดี๋ยวส่งให้โอม เอาไปลงหน่อยนะ
โอ้ยพี่ถามหาอยู่
ฮะ
พี่เขาถามหา
เออนั่นแหละเอาไปลงหน่อย ได้ได้ เอาครับเก้าใจเย็นหน่อยเก้านี่ครับ มือ shooting ชนะเลิศจังหวัดชลบุรีเอาหน่อย โชว์โชว์หน่อย
แต่ครูเพื่อนไอ้พุทธอ่ะครูเฮ้ย
เอาครับ ใจเย็นๆนี่ต้องมีสมาธิแบบนี้ไม่ต้องรีบ อืม
ไม่ตรงบอกได้
ขอบคุณที่ส่งหัวใจให้นะครับคุณสิบสอง เอาไปครับเก้าระยะ หกเมตร เก้า หนึ่งแต้ม ยังยกไม่ถึงนะเก้า มันตีสกิดอยู่ ขอบคุณที่ส่งของขวัญให้ครับผม เอาครับเก้า ระยะแปดเมตร ขอบคุณคุณแม่คอสครับ เก้านี่ครับหนึ่งแต้มโอ้โหไม่ออกถือว่าไม่เป็นไรถือว่ามีคะแนนแล้วเก้า เก้าถือว่ามีกำลังใจมีคะแนนแล้ว เก้าได้สองน้อยกว่าข้าวฟ่างอีก ข้าวฟ่างได้ต้องหก ข้าวฟ่างถามว่าเก้าได้เท่าไหร่แล้ว เก้าได้สอง ทำไมผมค้างเออมันเหมือนเดี๋ยวนี้มันดีดีขึ้นยังครับหรือว่าค้างเหมือนเดิม
ไม่มาเชียร์กูเลย เออผมไม่ให้กำลังใจน้องเลย
เก้า อืม แม่มาเล่นด้วยไหม จะได้มีช็อตสวยๆ
ตกไหม
อ๋อหายแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับ ออส โอ้ยตีช็อตสองแบบนี้ไม่ได้แต้มครับ
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่ คอสเหลือสิบห้าข้อใช่ไหม พรุ่งนี้พรุ่งนี้ส่ง อายขายเปิดมือสูงหน่อยระยะไกลอ่ะยิ่งระยะไกลยิ่งเปิดมือสูงหน่อย ร้อยกระตุกอืมใช่เหมือนว่ามันสลับเป็น ไวไฟ อะไรไม่รู้ช่วงหลังเหมือนเป็นละ เดี๋ยวถ้ามันกระตุกก็จะ ย้ายไปไลฟ์แอปแดงนะครับ ฝากแอปแดงหน่อยนะครับ อืม
บนหลังหันสามเลยอะ
อันสามมันเยอะเนาะ
ก้มก้มเงย
อ้าวแต้ม มา เอาครับแต้มเอาหน่อยแต้ม เปิดมือตึงๆมาเปิดข้อดีๆมาเลย ไม่ต้องกัก น้ำหนักทรงพลังเลย นั่นแหละ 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 ไม่เป็นไรตรงกลุ่มแล้วแต่แต้มแรกขอหน่อย เป็นไงเปิดเทอมแล้ว
นานแล้วโอ้
อืม นี่ได้แล้วแต้มแรกแต้ม มีกำลังใจแล้วมีคนส่งหัวใจให้เลย ได้แต้มแรกแล้ว พิมพิสา ขอบคุณคุณพิมพิสานะครับ ที่ส่งกำลังใจให้น้องๆครับ ต่อไปฐานตีแก่นฐานสุดท้าย